อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เรามาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ เครื่องหมายวรรคตอน ไปยานใหญ่นะครับ ลูกดูนะครับนี่ไปยานใหญ่นะครับก็คือวิธีการจำนะครับคือเก้ารอเก้านะครับเก้ารอเก้านะครับมันคือวิธีการจำนะครับแต่ว่าที่แท้จริงแล้วก็คือเครื่องหมายไปยานใหญ่นั่นเองนะครับคุณลูกครับ
น้องฮักหลายจนสิตายแทนได้บ่เคยเฮ็ดให้เสียใจบ่เคยเฮ็ดให้เจ็บช้ำ
เครื่องหมายปยานใหญ่นะครับปยานใหญ่หรือว่าปยานใหญ่นะครับเป็นเครื่องหมายวรรคตอนอย่างหนึ่งในการเขียนภาษาไทยมีรูปเป็นอักษรไทยก็คือตัวลอลิงนะครับนี่นี่มีตัวลอลิงนะครับมีตัวลอลิงที่อยู่ระหว่างเครื่องหมายปยานสองตัวก็คือปยานน้อยเมื่อวานนะครับปยานหนึ่งตัวตัวหน้าแล้วก็ปยานตัวหลังนะครับแล้วก็มีลอลิงอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับ ใช้ละคำหรือต่อท้ายที่ยังมีอีกมากนะครับยังไม่ปรากฏที่มาที่แน่ชัดลูกจำง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดว่าเรามีข้อความที่เยอะหรือมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ใช้เครื่องหมายปยานใหญ่นะครับเป็นที่รู้กันว่าสิ่งเหล่านี้ยังมีอีกเยอะนะครับครูยกตัวอย่างนะครับเช่นว่าผลไม้ ให้นักเรียนบอกชื่อผลไม้ในประเทศไทยนะครับ นักเรียนจะบอกมาครับมีแตงโมมีทุเรียนมังคุดน้อยหนาแต่ว่านักเรียนบอกว่าครูมันเยอะอะ ก็เลยให้ลูกใช้เครื่องหมายไปยานใหญ่นะครับเป็นการที่รู้กันว่าผลไม้ในเมืองไทยมีเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับ คำว่าปยานมาจากคำว่าปยานในภาษาบาลีแปลว่าย่อนะครับซึ่งเมื่อเขียนภาษาบาลีด้วยอักษรไทยจะใช้คำว่า ปายนะครับเครื่องหมายปยานน้อยนี่แหละนะครับแล้วก็มีคำว่าเปแล้วก็ปยานน้อยนะครับ ในคำสวดแทนนะครับ การใช้พยานใหญ่นะครับ การใช้พยานใหญ่นะครับสามารถใช้ได้ด้วยกันสองวิธีนะครับก็คือหนึ่งใช้ละคำที่มี ใช้ละคำที่ยังมีตัวท้ายอีกมากให้อ่านว่าละนะครับให้อ่านว่าละหรืออ่านว่าและอื่นๆก็ได้นะครับวิธีการอ่านให้ลูกอ่านว่าละหรือว่าอ่านว่าและอื่นๆนะครับถ้าลูกเจอเครื่องหมายพยานพยานใหญ่นะครับให้อ่านว่าละหรือว่าและอื่นๆก็ได้นะครับเช่น <coughs> ข้อที่หนึ่งนะครับหรือข้อที่หนึ่งนะครับในหลายจังหวัดของภาคอีสานได้แก่สุรินทร์บุรีรัมย์ขอนแก่นแล้วก็มีเครื่องหมายไปยานใหญ่ให้ลูกอ่านว่าละนะครับอ่านว่าละนะครับ แปลว่า จังหวัดที่อยู่ภาคอีสานมีเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับ ในหนังสือโบราณนะครับมีการใช้เครื่องหมายไปยานใหญ่ ขั้นกลางระหว่างคำต้นและคำท้ายให้อ่านว่าละถึงนะครับละถึงนะครับอันนี้ก็คือหนังสือโบราณนะครับเช่น พยัญชนะไทยสี่สิบสี่ตัวมีกอไก่แล้วก็ละถึงฮอนงูกนะครับ แสดงว่าระหว่างกอไก่ถึงฮอนงูก ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราเอาไว้ด้านหลังนี่คือเหมือนเมื่อกี้นะครับไว้ด้านหลังเมื่อกี้นะครับแสดงว่ามันยังมีข้อความอีกเยอะนะครับ ที่อยู่หลังต่อจากจากคำว่าขอนแก่นอย่างเงี้ยนะครับ ต่อจากขอนแก่นหรือว่าต่อจากผลไม้ที่ครูอธิบายเมื่อกี้นะครับมันยังมีเยอะแยะมากมายเราไว้หลังแต่ถ้าเกิดว่าเราเราบอกคำหน้านะครับบอกคำหน้าแล้วบอกกอไก่แล้วแล้วก็บอกคำหลังแล้วแต่เราไม่อยากเขียนตรงกลางนะครับตรงกลางเราไม่อยากเขียนเราก็ใช้เครื่องหมายปยาใหญ่ได้เช่นเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าละถึงนะครับ หรือข้อที่สองครับข้าวรพุทธเจ้าละถึงชัยโยนะครับก็คืออ่า บท บทเพลงสรรเสริญพระบารมีนั่นเองครับข้าวรพุทธเจ้า เอา มาโนและศิราการโนพระคุมิบาลบุญญาดิเรกเนี่ยครับแล้วก็มีอีกเยอะมากครับจนถึงคำว่าชัยโย นะครับ ลูกสามารถนะครับ ฟังเพลงพระบารมีนะครับสรรเสริญพระบารมีได้นะครับตอนที่ว่าเราไปดูหนังภาพยนตร์นะครับในโรงหนังมันจะมีการเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนนะครับก่อนที่ว่าหนังจะฉายนะครับ เนี่ยก็ใช้คำว่าละถึงนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งเขียนเพลงยกเพลงนะครับเราแค่เขียนคำขึ้นต้นของเพลงแล้วก็ไปเขียนคำท้ายเพลง เป็นที่รู้กันว่าละถึงนี้ก็คือเนื้อเพลงยังมีอีกเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับ พยางค์ใหญ่ในภาษาอื่นๆนะครับภาษาอื่นที่ใช้พยางค์ใหญ่นะครับก็คือภาษาเขมรด้วยนะครับนี่ภาษาเขมรนะครับลูกดูนะครับนี่นี่ภาษาเขมรนะครับอ่านะครับใช้ละคำต่อท้ายที่ยังมีอีกมากเหมือนกับภาษาไทยเหมือนกันนะครับเป็นอักขระตัวเดียวในคอมพิวเตอร์ต่างจากอักษรไทยนั่นเองนะครับ
แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่
ลูกดูหนังสือในหน้าที่สิบนะครับดูหนังสือหน้าที่สิบนะครับ
งานบุญอยู่ไสขอแต่ได้ยินเสียง
ในหนังสือเรียนในหน้าที่สิบนะครับ เขายกตัวอย่างนะครับว่า ประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้นานาชนิดเช่นทุเรียนเงาะมังคุดน้อยนาแล้วก็ละนะครับละก็คือเครื่องหมายพยัญชนะเองนะครับอ่านว่าทุเรียนมังคุดน้อยนาละเห็นไหมครับครูอ่านว่าละนะครับละนะครับหรือทุเรียนเงาะมังคุดน้อยนาและอื่นๆก็ได้นะครับอ่านว่าละหรืออ่านว่าอื่นๆก็ได้นะครับ หากว่าลูกมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับการใช้เครื่องหมายพยานใหญ่นะครับสามารถสอบถามคุณครูได้นะครับมาในไลน์ส่วนตัวนะครับ การบ้านในวันนี้นะครับ การบ้านในวันนี้นะครับ คาบที่สิบห้านะครับหลักภาษานะครับให้นักเรียนเขียนคำอ่านของเครื่องหมายวรรคตอนต่อไปนี้นะครับหนึ่งอัสสเจดีอ่านว่าอะไรสองอัญญประกาศอ่านว่า อะไรข้อที่สามบุพสัญญาอ่านว่าอะไร ข้อที่สี่ปัสสนีอ่านว่าอะไรข้อที่ห้านักขลิขิตอ่านว่าอะไรข้อที่หกปยานน้อยอ่านว่าอะไรข้อเจ็ดปยานใหญ่อ่านว่าอะไรข้อที่แปดยติพังอ่านว่าอะไรข้อที่เก้าไม้ยมกอ่านว่าอะไรและข้อสิบจุลภาคอ่านว่าอะไรนะครับตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็มหัพภาคอ่านว่ามหัพภาคลูกอย่าลืมใส่เครื่องหมายยติพังด้วยนะครับยติพังเราเรียนไปแล้วนะครับก็คือเครื่องหมายขีดหรือว่าถึงนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับทำการบ้านด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้านะครับ วันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์